สำหรับวันนี้เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมไผ่น้ำเต้าทอง น้ำเต้าทองแคระนะครับ ก่อนนี้พอดีมีคุณพี่ จาก บ้านนาในนะครับ สอบถามเข้ามาใจจริงต้นนี้ไม่อยากขายนะครับ เนื่องจากว่า มันแทงหน่อใหม่มานะครับ จะเอา ลงปลูก ตั้งเป็นกอแม่นะครับ แต่พอดีทางคุณพี่ท่านนี้สอบถามผมมานานแล้วนะครับ ก็เลยแบ่งให้สำหรับต้นนี้ ค่อนข้างสวยนะครับสำหรับต้นนี้ สำหรับกระถางนี้ผมปลูกไว้บริเวณหน้าบ้านนะครับ ก็สวยดีนะครับ โดดเด่นดี สำหรับไผ่น้ำเต้าสีทองแคระนะครับ น้ำเต้าทองแคระ เวลาเขาแทงหน่อใหม่นะครับ ลักษณะแบบนี้ถ้า ในระยะแรกนะครับ หน่อเขาคือเขาจะไม่ตั้งป้องนะครับ มันจะยืด เราต้องพยายามตัดยอดเขานะครับ แล้วก็ ตัดแต่งกิ่งด้านข้างออกเพื่อให้ ได้รับแสงแดดนะครับ หรือถ้า บางลำที่มันขึ้นมายืดมากนะครับ เราก็ต้องตัดทิ้งนะครับ